ไก่นะจ๊ะนี่ไก่ นี่นะจ๊ะ
มันทอดหนังหมู อันนู้นแกง
ไฟร้อนลุอุเลยนะจ๊ะไฟไม่แรงนะจ๊ะแต่แรงมากจ้า
อันนู้นแกงฟักทอง
หมานะคะอุ้ยหนังหมูนะจ๊ะพี่น้อง
มันเป็นชิ้นอ่ะ
นะคะ แค่ว่าทองนะจ๊ะ ของตลาดนะจ๊ะทำเองจ้า ช่องมิสซี่ชาแนลนะจ๊ะกดติดตามเยอะๆเลยจ้ะ นี่จ้ากะทิใส่ไก่นะจ๊ะ มันๆเลยเด้อพี่น้อง นัวๆเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้านี่พิงแล้วนะจ๊ะก็จะประมาณนี้จ้า หมูไก่ดูเอาเองนะคะ นี่จ้าเยอะๆจ้ะพี่น้องจิ้มกับน้ำพริกจิ้มแจ่วเด้อข้าวขวดแซ่บจ้ะ
โอ้โห
อันนี้สูตรของช่างร้านนะคะ เขาหมักแบบ
โกหก
บ้านๆจ้าพี่น้อง
โกหก
ยั่วๆจ้า
เจอเขา
จ้า นี่จ้า เหนียวนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ